ไปต่อกันที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครจัดอาภากรรำลึก หนึ่งร้อย ปี วันสิ้นพระชนม์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ หมอพร หมอเทวดา เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณ พร้อมเชิญชวนส่งต่อบริจาคหนังสือเพื่อน้องค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ณ ราชมงคลพระนคร ศูนย์พาณิชยการพระนคร จัดงานเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระกรุณาธิคุณ พลเรือเอก พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ หนึ่งร้อย ปี วันสิ้นพระชนม์กรมหลวงชุมพร หมอพร หมอเทวดาโดยมีคณะศิลปศาสตร์เป็นผู้จัดงาน ภายในงานประกอบด้วยพิธีสงฆ์และวางพวงมาลา เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณ และแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีต่อพระองค์ นอกจากนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครร่วมกับศูนย์หนังสือแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จัดกิจกรรมออกบูธขายหนังสือ ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการหนังสือเพื่อน้องปีสี่โดยในงานมีการขายหนังสือหลากหลายประเภท อาทิ วิทยาการและเทคโนโลยี การศึกษาและการเรียนรู้ หนังสือนอกเวลาเป็นต้น หนังสือที่ได้รับจะนำไปมอบให้กับนักเรียนณวิทยาลัยการอาชีพเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี ในวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับโครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อปลูกฝังให้นักศึกษาเยาวชนคนรุ่นใหม่ ตระหนักถึงความสำคัญของการอ่าน และรู้จักแบ่งปันโอกาสให้กับนักเรียนในชนบท มอบหนังสืออุปกรณ์การศึกษา ซึ่งจะทำให้นักเรียนได้เข้าถึงองค์ความรู้มากขึ้น ทั้งนี้ผู้ที่สนใจร่วมบริจาคหนังสือและสื่อการเรียนการสอนที่จำเป็น สามารถบริจาคได้ที่จุดรับบริจาคงานสื่อสารองค์การส่วนกลางและงานสื่อสารองค์กรทั้ง เก้า คณะ ตั้งแต่บัดนี้ถึง เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือซื้อหนังสือได้ที่ศูนย์หนังสือจุฬา สาขาสยามสแควร์ โดยระบุว่าบริจาคในโครงการหนังสือเพื่อน้องได้เช่นกัน สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่งานสื่อสารองค์การมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก หก ห้า สาม เจ็ด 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 ต่อ หก เก้า สาม ศูนย์ ค่ะ